สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมานะคะทำการปักอาร์มนะคะ ที่เราได้จัดเรียงนะคะ หรือว่าจัดวางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการนำตัวชิ้นงานนะคะ หรือว่าตัวผ้านะคะ ใส่เข้าไปในตัวสะดึงก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ให้เรานำตัวสะดึงชิ้นบนวางลงบนตัวผ้า เสร็จแล้วค่ะ ให้ยกนะคะ ตัวผ้านะคะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็นำไปวางบนสะดึงชิ้นล่างได้เลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ ล็อกสะดึงให้เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ให้เราตัดกระดาษวิลาเน่แบบตัดนะคะ หรือแบบหนาให้มีขนาดใหญ่กว่าตัวสะดึงเล็กน้อยค่ะ ให้เราเลือกไฟล์นะคะว่าเราเก็บไว้ในตัวจักรหรือว่าใน ยู เอส บี นะคะชนจะเลือกไฟล์ที่เก็บไว้ในตัวจักรนะคะ กดตรงรูปหัวใจได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เลือกมาได้เลยค่ะ เมื่อเรากดเลือกไฟล์ลายปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาเตรียมตัวจักรกันต่อเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำตัวกระสวยด้านล่างนะคะ ใส่เข้าไปก่อนเลยค่ะ ให้เรากดเครื่องหมายรูปเข็มนะคะ หนึ่งครั้ง กดเครื่องหมายถูกอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ใส่สะดึงเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกอีกหนึ่งครั้งนะคะ เสร็จแล้วให้เรานำตัวกระดาษวิลาเน่แบบตัดค่ะ สอดเข้าไปด้านล่างสะดึงนะคะ ให้อยู่ในพื้นที่ของตัวสะดึงด้วยนะคะ เสร็จแล้วให้เราร้อยไหมปักเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเตรียมจักรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปักกันเลยค่ะ กดปุ่มสีเขียวนะคะ หนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยค่ะ ตอนนี้นะคะอาร์มที่เราได้จัดวางนะคะ แล้วก็นำมาปักนะคะ ได้ปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำอาร์มตัวนี้ค่ะ ไปตัดออกมาเป็นชิ้นๆกันค่ะนำกรรไกรนะคะ ปลายงอนอย่างนี้นะคะ มาตัดตัวด้ายโยงทิ้งก่อนค่ะ เมื่อเราตัดหางด้ายโยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดอาร์มออกมาเป็นชิ้นๆกันค่ะนำตัวชิ้นงานนะคะ ออกจากตัวสะดึงก่อนค่ะ ใช้ตัวกรรไกรนะคะ ตัดตรงขอบนอกนะคะ ตรงกรอบลายปักแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พอตัดออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เวลาตัดนะคะ ห้ามใช้กรรไกรนะคะ ตัดโดนนะคะ เส้นไหมปักนะคะ ที่กรอบสีขาวๆตรงนี้นะคะไม่งั้นตัวไหมปักนะคะ หรือด้ายตรงนี้จะหลุดออกนะคะ สะดึงไซส์ สิบหกคูณยี่สิบหก เซนนะคะ ชนสามารถปักอาร์มไซส์นี้นะคะ ได้ทั้งหมด สิบสี่ ชิ้นเลยค่ะ ซึ่งจะบอกว่าประหยัดเวลาและก็เร็วนะคะ แล้วก็ได้อาร์มครั้งหนึ่งนะคะ ได้แบบหลายๆชิ้นแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการปักอาร์มนะคะ แล้วก็การจัดวางนะคะ ตัวอาร์มเนี่ยลงไปในสะดึงนะคะ ให้ได้หลายๆชิ้นนะคะ ในการปักครั้งเดียว เห็นไหมคะว่ารวดเร็วมากเลย แล้วก็ได้จำนวนอาร์มเนี่ยครั้งหนึ่งอะค่ะ ได้เยอะมาก ทำให้เรานะคะประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ทำให้เราอะค่ะทำงานนะคะ ได้เร็วขึ้น อย่าลืมนะคะว่าลองเอาวิธีนะคะที่ชนได้แนะนำไปเนี่ยลองไปปรับใช้กันดูนะคะ หากมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามนะคะ ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะกด Subscribe นะคะ ที่ช่องทาง YouTube bernina Thailand ด้วยค่ะ